สวัสดีครับผม ผมนะครับสวัสดีครับพี่น้อง ช่องยมลีซอนนะครับ วันนี้มาเหตุงานบรรยากาศฝนตกครับพี่น้องเม็ดเห็บก็ตกพี่น้องเอ้ย ลมแรงเม็ดเห็บตกครับพี่น้อง เบิ่งทีมงานครับ หนาวก็หนาวฝนก็ตกโอ้ สุดยอดดีครับนี่นะครับทีมงานคนไทยในต่างแดนครับพี่น้อง วันนี้บรรยากาศฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ย เม็ดเห็บก็ตกปาด เปิดประตูได้เนี่ยเปิดประตูออกไปพุ่นหน่อย โอ้โหโอ้ไม่แล้ว โอ้เม็ดเห็บตก โอ้ลมแรง โอ้พายุเอาละพี่น้องโอ้ สุดยอดทีนี้ครับมัน พุ่นพุ่นดันออกเลยดันออกเลยเนี่ย ไปอยู่พุ่น นี่นะครับ การทำงานโอ้พี่น้องเลยลำบากหลายครับ โอ้โอ้โอ้เปียกเบิดบาดทีนี่ อื้อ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  ครับเห็บเห็บตก โอ้
โอ้หลบเพื่อนหลายครั้งเลย
เห็นอยู่ เดี๋ยวฝนตกปาดเม็ดเห็บขาวพี่น้องเลยไหล ปาบลาบเลยเนี่ย บรรยากาศพี่น้องแรงงานไทยครับในอิสราเอลครับพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อ ความลำบากสำใดเนาะ สุดยอดดีๆ ฝนตกก็ได้เหตุงานครับ มื้อนี้ สุดยอดสุดยอดนี่มาตัดผักสลัด
น้ำไหม ฮะ ยังไงเย็นก็น้ำมะเขือมาข้างนอกน้ำแข็งเนาะ
ไหนเห็บไหนเห็บ
เย็บเชือกเพาะเย็บตู้หายทางนี่
นี่หลังคาแตกครับเนี่ย หลังคาหัวเปิ้นน้ำไหลท่วมผักหมดอ่ะ นี่ครับ เบิ่งแต่ละคนครับ หนาวบ่หนาวบ่รู้นะครับเบิ่งอาการเนาะครับเนี่ย อันนี้ก็ทำนอนนอนนอนครับเนี่ย แต่งตัวปันนอน พี่หนาวคักอยู่ดอก
แล้ว
นี่ครับบรรยากาศครับอยู่บ้านเฮาก็บ่มีไผเฮ็ดนะครับเนี่ย มาแล้วก็ต้องสู้ครับพี่น้องป๊าดดูฝนดูลม คักขนาดมื้อนี้ โอ้เมื่อกี้ก็เม็ดเห็บตกเนาะลมก็แรงพี่น้องพุ่น เม็ดฟ้ามัวดินครับ สุดยอดอีหลี โอ้ย บรรยากาศ หนาวก็หนาว นี่ครับมาแล้วครับต้องสู้เอาเนาะ บ่เห็ดกับบ่ได้เงินเขาครับพี่น้อง ฝนก็ตกบักแห้งเลย โอ้พายุเขาอีกแล้วสามสี่มืออีกแล้วนี่ บรรยากาศทีมงาน ยืนโซโวเซเว เสาจังไหนดีสิกลับเมียนอนบ่ ไปนอนนอนเฮา เห็ดบ่ได้แล้ว <laughs> โอ้ นี่ครับพี่น้องเห็บเห็บด้วยครับเนี่ยเม็ดเม็ดเห็บนี่ครับ เม็ดเห็บครับเนี่ยเอ้ยเห็บตกพี่น้องเลย สุดยอด ความน้ำแข็งครับเย็นโอ้ ยอดคักมือนี่ เม็ดเห็บก็ลงหลาย บรรยากาศครับแต่ละคนว่าเสียวจังไดดีเนาะเพิ่นว่า กลับเมื่อนอนของบ่นี่ฮะ นอนก็บ่ได้เงินเนาะ ก็ต้องสู้ต่อไปตัว เขามาในค่ำก็อาจสิลบฝนได้อยู่ครับสักหน่อย แต่ก็หนาวเก่าครับนี่ เพราะว่าลมมันแห้ง ฝนก็สาดเข้ามาได้เนาะเป็นไอฝนเนาะ
โอ้น้ำไหลแทบแล้ว
อุ้ย โอ้ยอดสุดยอด หักหลายครับพี่น้องเอ้ย ใครเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามติดตามแรงนะครับช่องยมลีซอนนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจลูกกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ท้ายนี้ก็ผู้ใดมาเบิ่งแล้วก็ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อครับพี่น้องก็ ทำนี้นะครับ